สวัสดีครับ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องยาเสพติดและสิ่งเสพติด มอร์ฟีนนะครับ ลักษณะของกายภาพมอร์ฟีนนะครับ มอร์ฟีนเป็นผงสีขาวหรือเกือบสีเทาหรือเกือบสีขาว ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสขม และเสพติดได้ง่าย มีลักษณะเป็นเม็ด เป็นผง เป็นก้อน หรือละลายบรรจุอยู่ในหลอดสำหรับไว้ฉีด นำเข้าสู่ร่างกาย วิธีการฉีดเป็นส่วนมาก และนิยมการฉีดเป็นส่วนมาก มอร์ฟีนนะครับ มีลักษณะสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเป็นรูปแบบอิสระ และรูปแบบที่สองเป็นรูปแบบเกลือหรือเป็นรูปแบบเม็ด ประวัติความเป็นมาของมอร์ฟีน มอร์ฟีนเป็นอนุพันธ์ของฝิ่น ชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เป็นผู้สกัดจากฝิ่นเมื่อปี คศหนึ่งแปดศูนย์สาม พศสองสามสี่หก ได้เป็นครั้งแรก แต่ในปัจจุบันนี้ มอร์ฟีนสามารถทำขึ้นได้โดยการสกัดด้วยกรรมวิธีทางเคมีแล้ว มอร์ฟีนเป็นยาเสพติดที่ให้โทษอย่างมาก และเสพติดได้ง่ายมาก และการงดเสพติดจะทำได้ยาก ต้องใช้เวลาอย่างนาน เท่าฝิ่นหรือนานกว่าฝิ่น ทั้งนี้แล้วแต่สภาพของบุคคล ประมาณในการเสพ และระยะเวลาในการเสพ มอร์ฟีนจะถูกนำมาใช้เป็นยาระงับปวด ซึ่งวงการแพทย์ทั่วไปนำไปใช้ภายหลังโดยการผ่าตัดกระดูกหัก ถูกไฟไหม้ และใช้ระงับยาปวดต่างๆในระยะท้ายๆของโรคมะเร็ง แต่แพทย์เท่านั้นที่สามารถใช้ได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนบุคคลที่นำมาใช้เองโดยแพทย์มิได้สั่งถือว่าผิดกฎหมาย และผู้ที่ใช้มอร์ฟีนโดยพลการเพื่องับปวดได้กลายเป็นผู้ที่ติดมอร์ฟีนไป ทำให้ต้องใช้มอร์ฟีนเพื่อระงับปวดต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ประเภทของยาเสพติด ประเภทของยาเสพติดจัดเป็นยาเสพติดที่ให้โทษประเภทที่สอง ตามพระราชบัญญัติ ยาเสพติดให้โทษในปีพ.ศ.
สองห้าสองสอง แหล่งผลิตมอร์ฟีน ไม่มีปรากฏข่าวสารว่ามีการลักลอบตั้งแหล่งผลิตในประเทศไทย
การออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์ดูระบบประสาทส่วนกลาง ลดความรู้สึกเจ็บปวด ทำให้รู้สึกง่วงและหลับไป และลดการทำงานของร่างกาย อาการข้างเคียงอื่นๆก็คืออาจทำให้คลื่นไส้อาเจียน ท้องผูก เกิดอาการคันหน้า ตาแดงเพราะโลหิตฉีด ม่านตาดำหดตีบและหายใจลำบาก โดยมอร์ฟีนจะไปกดศูนย์ประสาทดังนี้ ออกฤทธิ์ต่อประสาทส่วนกลาง Cerebral Cortex ทำให้กดศูนย์ประสาทสมองส่วนที่รับความรู้สึกมึนชา ความตั้งใจเสื่อมทรามลง การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ทำให้เกิดอาการทางจิตใจเปลี่ยนแปลงไป ออกฤทธิ์ต่อประสาทสมองส่วนเมดัลลารี ทำให้กดศูนย์ประสาทสมองส่วนการหายใจ ทำให้หายใจช้า ทำให้การเต้นของหัวใจช้าลง และอย่างสุดท้ายออกฤทธิ์ต่อประสาทไขสันหลัง ทำให้เกิดปฏิกิริยามีอาการกระตุกต่างๆเกิดขึ้น ผลต่อร่างกาย มอร์ฟีนทำให้เกิดอาการเปลี่ยนแปลงในระบบต่างๆของร่างกายผู้เสพดังต่อไปนี้ ระบบทางเดินอาหาร โดยทำให้กล้ามเนื้อเกี่ยวกับทางเดินอาหารทำงานสูงขึ้น เพื่อบังคับให้อุจจาระผ่านออก และถ้าแรงขับของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารยิ่งสูง ก็อาจทำให้มีการเคลื่อนไหวในทางตรงกันข้าม ทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเกิดขึ้นได้ ระบบปัสสาวะ โดยทำให้กล้ามเนื้อหูรูดเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะหดตัวทั้งๆที่กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะทำงานสูงขึ้นก็ตาม ทำให้ผู้เสพติดยาถ่ายปัสสาวะยากหรือไม่แรงเท่ากับปกติ และระบบการไหลเวียนของโลหิต โดยทำให้เส้นเลือดในช่องท้องหดตัว ทำให้การไหลเวียนของโลหิตในร่างกายไม่เป็นไปตามปกติ จะเห็นได้ว่าผู้ติดยาเสพติดประเภทนี้ตัวเหลือง อันเนื่องมาจากโลหิตไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงร่างกายไม่ปกตินั่นเอง นอกจากมอร์ฟีนจะมีโทษแล้ว ยังมีประโยชน์ในทางการแพทย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยสำหรับลดความเจ็บปวดด้วยวิธีต่างๆดังนี้ ช่วยยกระดับความอดกลั้นต่อความรู้สึกเจ็บปวดให้สูงขึ้น ทำให้ช่วยรับความรู้สึกด้านความเจ็บปวดน้อยลง หรือหายไปได้ เพราะฤทธิ์มอร์ฟีนไปกดประสาทส่วนรับความรู้สึกนั่นเอง ช่วยยกระดับอารมณ์ของผู้ป่วยให้สูงขึ้น เนื่องจากมอร์ฟีนทำให้เกิดความรู้สึกมึนชา ลดความเจ็บปวดลงได้เป็นเหตุทำให้เกิดความสบายอารมณ์ขึ้นบ้าง และช่วยขจัดความวิตกกังวลและความหวาดกลัวให้หมดไป เนื่องจากฤทธิ์ของมอร์ฟีนเข้าไปกดประสาทส่วนต่างๆนั้นของร่างกาย ทำให้อวัยวะต่างๆทำงานน้อยลง เท่ากับเป็นการพักผ่อนของร่างกายช่วยทำให้เกิดความผาสุกทางด้านจิตใจ จึงขจัดความวิตกกังวลและความหวาดกลัวลงไปได้นั่นเอง ขั้นตอนการบำบัดรักษามอร์ฟีน มีวิธีดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ เป็นการเตรียมตัวผู้ติดยาเสพติดให้พร้อมที่จะเข้ารับรักษาบำบัด ให้เกิดความเชื่อมั่น และมีความตั้งใจจริงที่จะเลิกยาเสพติด นอกจากนี้ยังต้องเตรียมความพร้อมญาติพี่น้องและครอบครัวหรือผู้ใกล้ชิด ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สอง ขั้นถอนพิษยา ในขั้นตอนนี้ผู้ติดมอร์ฟีนที่มีความตั้งใจที่จะเลิก โดยการหยุดเสพและมีความอยาก และความต้องการยาเสพติดอยู่เหมือนเช่นเคย ดังนั้น การบำบัดรักษาจะเลือกใช้วิธีการใดขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ใช้ ปริมาณการใช้และความตั้งใจของผู้เสพ หากเสพในปริมาณที่มากและเป็นเวลานานหลายปี จะมีอาการถอนพิษยา เช่น หาวนอน น้ำมูก น้ำตาไหล เหงื่อออกมาก มีอาการทุรนทุราย หงุดหงิด ปวดกล้ามเนื้อ ปวดท้อง อาเจียน รายที่รุนแรงอาจถ่ายเป็นเลือดที่ชาวบ้านเรียกว่าลงแดง เพราะอาการต่างๆอาจรุนแรงถึงชีวิตได้นั่นเอง
สาม ขั้นฟื้นฟูสมรรถภาพ เป็นการปรับสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เลิกยาเสพติดให้มีความแข็งแรง ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมให้สามารถกลับสู่สังคมได้อย่างปกติ โดยการให้คำปรึกษา การฟื้นฟูสมรรถภาพแบบชุมชนบำบัด เป็นต้น ซึ่งผู้ติดยาเสพติดสามารถเข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่มีอยู่ทั่วประเทศ สี่ ขั้นติดตามดูแลหลังรักษา เป็นการติดตามดูแลผู้เลิกยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษาทั้งสามขั้นตอน เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาให้กำลังใจ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้หวนกลับไปเสพยาเสพติดซ้ำ การใช้มอร์ฟีน หนึ่ง ผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ และอ่านรายละเอียดบนฉลากยาอย่างเคร่งครัด ตรวจดูรายละเอียดว่าได้รับชนิดยาและยี่ห้อของมอร์ฟีนที่แพทย์สั่งจ่ายถูกต้องหรือไม่ ผู้ที่เริ่มใช้มอร์ฟีนหรือเปลี่ยนปริมาณการใช้ยาอาจเกิดผลข้างเคียงได้ ทั้งนี้ไม่ควรใช้ยาในปริมาณมากหรือนานเกินกว่าที่แพทย์สั่งจ่ายให้ หรือเปลี่ยนรูปแบบหรือยี่ห้อของยาเอง รวมทั้งควรแจ้งแพทย์ทันทีในกรณีที่ฤทธิ์ยาไม่บรรเทาอาการปวดหลังให้ทุเลาลง หรือเกิดผลข้างเคียงขึ้น สอง ผู้ป่วยที่ได้ใช้ยารับประทานทั้งแบบเม็ดและแคปซูล หรือแบบน้ำ สามารถรับประทานยาร่วมกับอาหารหรือไม่ก็ได้ โดยรูปแบบยารับประทานแต่ละอย่างมีวิธีรับประทานดังนี้ ยาเม็ดหรือแคปซูลที่ออกฤทธิ์นาน ผู้ป่วยที่เคยใช้ยาแก้ปวดชนิดเสพติดมาก่อนจะใช้มอร์ฟีนชนิดนี้ โดยรับประทานยากลืนเข้าไปทั้งหมด ไม่หักแบ่งยาหรือเคี้ยวยา หากผู้ป่วยไม่สามารถกลืนยาได้ อาจผสมตัวยาที่อยู่แคปซูลกับน้ำเพียงเล็กน้อยให้เข้ากันแล้วกลืน หรือรับยาดังกล่าวผ่านสายยางให้อาหาร ทั้งนี้ผู้ป่วยไม่ควรรับประทานยาเม็ดที่หักบิ่น
ผลข้างเคียงที่รุนแรง ผู้ป่วยควรพบแพทย์โดยด่วนในกรณีที่เกิดอาการของผลข้างเคียงต่อไปนี้ ตามัว รวมทั้งมองสีผิดเพี้ยนโดยเฉพาะสีฟ้ากับสีเหลือง หนึ่ง เกิดอาการแสบร้อน คัน ชา หรือเป็นเหน็บชา สอง รู้สึกอึดอัดหรือเจ็บหน้าอก สาม สับสนมึนงงมากผิดปกติ หรือประสาทหลอน สี่ ปัสสาวะน้อยลง ห้า เป็นลมเมื่อลุกขึ้นยืนกะทันหัน หก ชีพจรเต้นเร็วช้าหรือผิดผิดปกติ เจ็ด เหงื่อออกมาก รวมทั้งมีอาการหนาวสั่น อาการที่พบได้ทั่วไป ผู้ป่วยที่เคยใช้ยาแก้ปวดชนิดเสพติดมาก่อนจะใช้มอร์ฟีนชนิดนี้ โดยรับประทานยากลืนเข้าไปทั้งหมด ไม่หักแบ่งยาหรือเคี้ยวยา หากผู้ป่วยไม่สามารถกลืนยาได้ อาจผสมตัวยาที่อยู่แคปซูลกับน้ำเพียงเล็กน้อยให้เข้ากันแล้วกลืนหรือรับยาดังกล่าวผ่านสายยางให้อาหาร ทั้งนี้ผู้ป่วยไม่ควรรับประทานยาเม็ดที่หักบิ่น อาการที่พบได้ทั่วไป ผู้ป่วยที่เคยใช้ยาแก้ปวดชนิดเสพติดมาก่อนจะใช้มอร์ฟีนชนิดนี้ โดยรับประทานยากลืนเข้าไปทั้งหมด ไม่หักแบ่งยาหรือเคี้ยวยา หากผู้ป่วยไม่สามารถกลืนยาได้ อาจผสมตัวยาที่อยู่แคปซูลกับน้ำเพียงเล็กน้อยให้เข้ากันแล้วกลืนหรือรับยาดังกล่าวผ่านสายยางให้อาหาร ทั้งนี้ผู้ป่วยไม่ควรรับประทานยาเม็ดที่หักบิ่น สรุปมอร์ฟีนที่ขายภายใต้ชื่อการค้าหลายชื่อ เป็นยาระงับปวดชนิดยาฆ่าฝิ่น ออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลาง เพื่อลดความรู้สึกปวด ใช้ได้ทั้งกับอาการปวดเฉียบพลันและปวดเรื้อรัง มอร์ฟีนยังมักใช้กับอาการปวดจากกล้ามเนื้อหัวใจตาย เหตุขาดเลือดและระหว่างการคลอด สามารถให้ทางปากโดยฉีดเข้ากล้ามเนื้อฉีดใต้ผิวหนัง แต่ทั้งนี้แล้วเราไม่ควรใช้เพราะจะทำให้เกิดอันตราย สามารถเสียชีวิตได้
สมาชิกในกลุ่มจอยสะบัดนะครับ หนึ่ง นายสมชาย หมามณี เลขที่สิบสี่ สอง นางสาวแพรแซ่ลี้ เลขที่สิบแปด สาม นางสาววิมลลักษณ์ วงพัฒน์ เลขที่ยี่สิบสอง สี่ นางสาวพรพันธ์ อินทรชิต เลขที่ยี่สิบเอ็ด ห้า นางสาวอิสริยาพร นงนิ่ม เลขที่สิบเอ็ด ชั้นปีที่สอง หกสี่ ปอ ทับหนึ่งครับ และกลุ่มจอยสะบัดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ และหนูหวังว่าสิ่งที่เพื่อนๆและหนูได้พูดไปในเรื่องของสิ่งเสพติดและยาเสพติด มอร์ฟีน ทุกคนจะได้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติดมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ทุกคนไม่ควรเข้าไปยุ่ง และไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ